ฮะแม่ แม่กองบุญโถ พี่แท่งนุ้ย ชาพุทโธแน่ แม่ทิ้งเราไปแล้ว มันเป็นแค่นุภาพสวรรค์ องค์อมรินทราธิราชเจ้าได้พิสูจน์เห็นเด่นชัดแล้ว จักริดเป็นคนดีก็ทิ้งยายชราที่เกิดจาก ร่างจำแลงขององค์เทวดา ร่างแม่กองบุญไม่ได้เกิดจากดินน้ำไฟลมธาตุสี่ของมนุษย์ เป็นแค่อนุภาพสวรรค์ เมื่อหมดองค์เทวดาร่างก็กลายเป็นหมอกเป็นควันลงสู่พื้นปฐพี ฮะ ร่างของแม่เป็นหมอกเป็นควันลงสู่พื้นปฐพีซะแล้ว แม่ เอ้า เอ่ยคำเรียกว่าแม่ดอกบัวมรกตขึ้นมาแล้วลอกแล้วลอกแล้ว แบกมาแบกมา ขึ้นมาจากดอกเลย ซอยเป็นโลตัส ใจประเทศไหนนี่ก็โลตัสขึ้นก็ไล่ดอกก็มดที่เศรษฐกิจปัจจุบันมันเม็ด ไม่น่ากินนุ่มกล้วยตอนน่ะจริง ซอยได้เป็นกำไรได้เป็นรางวัล โอ้ต้องกินไอ้ปีซ่าเนาะ โลกกูกินไอ้ปีซ่ากูทอดกางเกงให้โมเดี๋ยวแตกจากบ้านกินอะไรปีซ่ากู หอมกลิ่นอะไรเนี่ย หอมอะไรพี่เต้งเออหอมไม่ร้อยหอมปีซ่าอ่ะ จักริด ครับเสียงใครอะเนี่ยนี่แหละลูกเสียงแม่กองบุญ แม่กองบุญ จิตวิญญาณของแม่ไปอยู่ในดวงใจของเธอ นี่ลูกเออปู่เข้ากิจกูตีเสด็จพอนิมิตปัน นั่นก็มียาวิเศษนี่แม่ ดอกบัวมรกตนั่นแหละลูก เมื่อต้องปันกว่าปีเล่าองค์พระอรหันต์มาทำพิธี สังคายนารวบรวมลักธรรมคำสอนขึ้นครั้งแรกที่นี่ลูก น้ำที่ตรงดื่มตรงจันตกอยู่ในดอกบัวนั้น กลายเป็นดอกบัวอมฤตกสิณดอกบัวอมฤตกสิณ แปลว่าไรหน่วยอมฤตกสิณ คุโรแต่ลีไอลีโอน ถ้าอมฤตนั้นชาจริงใหญ่ ทำใจโยนะอย่างอุบาทนี่ ผมนำไปถวายการรักษาแม่นะ ใจลูกเออความดีติดเธอให้น้ำดื่มน้ำอาบน้ำใจน้ำคำ นั่นแหละลูกตะวันก็ตอบแทน จักกรีดครับ อายุกรอบบวชบวชให้แม่จากหนึ่งพันจ้าผมไม่สัญญาแม่ เธอช่วยแม่ให้ป่วยแล้วรีบไปช่วยเนื้อกูของเธอฮะเนื้อคู่ครับแม่อยู่ที่ไหนอะนครมีติลา คือองค์ยิ่งเบญจลักษ์ก็ช่วยพ่อเธอช่วยแม่ตะวันจงให้เป็นเนื้อคู่ขอบคุณมากครับแม่ผมจะไปรีบไปช่วยคนรักของผมโอ้โหแม่บอกถึงคนรักด้วย เป็นบุญจริงๆแม่กองบุญเออเนื้อโกยนู่นนุยโยน้อยปลัดบอแต่เด็กไม่จอมูกเลยมันตามใจ ปลัดบอแต่เด็กไม่จอมูก ไม่ใช่มันรีปลัดเราตะโปไม่ปีนโอ้ พี่นุ้ยไปขอพรแม่สิ เราได้สิ่งที่ปรารถนาแล้วพี่เท่งกับพี่นุ้ยถือว่าเป็นพระคุณต่อผมมากไปขอพรแม่ก่อน ผมลานะแม่นะโชคดีลูกลูกกตัญญูรอมประสบความสำเร็จสาธุแม่ ไปนุ้ยไปไหว้ข้อตะกรานไหว้ก้ม กูบ้านอยากจะไม่เขาไหว้รูบึงไว้ สอยรู้นั้นบึงบอกเบอร์เขียนเหล็กสามจุดใส่ในรูบึง คนย่อเรารูตึบ รูบึงเฮ้กูแก้เหล็กสามจุดใส่ไปตีห้าอีว่างอย่างนี้ ตามเตียนแหลมแดงคือใจชนะ น้ำข้างพระย่อก็ยอดลงบนเตียนดับบึบ ถึงจุดไม่กูไม่จุดกลัวมึงตกใจเลยฮะกูหนังเป้าแล่อยู่ก้องมันดีว่าง เสียงดัง ดังหน่อยในรูบึงกวดซี่ตรงมี ไปเดือดแจ้งเหล็กรูนปึ้งหุบปึ้งหุบคูกอมแล่มันหล่อก็มาเหล็กนึ่งหล่อลุกหล่อลุกบึงหูเฮา ทำไมติดกิ่งยอตายพลึกกู ไม่เชื่ออย่าหลบลู่มึงมันคนปานนั้นแหละมึงไม่เชื่ออะไร นึกมาแหละลูกศิษย์นั่งอาจารย์ณรงค์เนี่ยอยู่ภูเก็ตนู้น เจอนั่งจูตินนั่นเจอนั่งเมียนใช่โต๊ะแจ็คพอต สามสิบหกล้านยี่สิบสองใบ แหละบุญของเราอย่างรักใบนี่กูไอ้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 เจ็บช่องใบไม่โต๊ะทีแต่สิบห้าใบชอนโต๊ะแหลมกัน รางวัลที่หนึ่งต่อมโอ้ แล้วกินก็ไปใจที่มาใบเตียนุจ้าวารีเมืองจังเนี่ย ตรงนั้นเตะก็ตั้งด่านตรวจ ที่เจ็ดวันเย็นกูขึ้นต่อมไปแต่นายโยงไกวแปลมแปลมแปลมอ่ะกว่าได้เตะเหลาตั้งเหลาต่อมก็เอา เอาเพนนี้ก้องเสพติดนั่นโอ้ ถึงมึงต่ำเปลือกอีตุ่มได้ได้ข้องว่างไอ้ได้ทักใบบ่แดงก็ปีตาย ขึ้นไปจริงบ่แดงอันนี้ต่อมกัน ถึงต่ำเปลือกกูกิน ตั้งสิบแปดใบกูกินชาติ กูเตื้อโยนในปุงก่อนไม่ปอบกับรถวิ่งไปอยากตาป้าเป้ยน้อย แม่ครับ ก็อย่าโลกผมเถงนี่แม่โอ้ แบกแม่มาวันหนึ่งเอาไรมั่งอะโลกถ้าได้ก็เบอร์แม่ ต่อเช้าก็ออกวันที่จ้องก็หยุดแรงงานวันนี้ คนที่เขาตุกเบอร์ลูกเออเขาสร้างบุญ บุญกุศลที่เขาสร้างเขาตามช่วยแต่แม่จะให้ในสิ่งที่มีค่าลูกเออไอ้ร้อยแม่สุขภาพที่แข็งแรงอะลูกเรามีกำลังเราเอาทรัพย์จริงอะไร ประดมมือลูกอโรกยาปรมาลาปาอโรกยาปรมาลาปาอย่าเจ็บอย่าจนลูกเออปอบแต่ปลาอย่าปอบมานสาธุไหม มึงไปไหว้หน่อยกรานเบลอกู ไอ้เตงไปแล้วกูไหว้ยังไง ไหว้อยู่นี่ อันมึงยืนยาวจัง พอแล้วพอแล้ว กูนึกเลยไอ้หนุ่ยมันสันดานนี่นี่ มันเอาอะไรแต่ว่ามันตากว่าเราได้ยิน วังแลมันหวาบเลย มิ่นไม่ใช่ ไอ้เจ๋งตอด มึงตอดไอ้เจ๋ง โชคเปรตนี่โชคกู แม่ แม่ครับเออก้อยลูกผมหนุ่ย มึงกวัดแม่ลูกผมไม่ตื้อแม่โอ้ กวัดแม่ไม่ตื้อ เดี๋ยวไรก็บอกไอ้ลูกเออถึงปลื้อปลื้อก็แบกแม่แล้วครับ ไอ้เบิร์นพ่อไม่ก็แม่ก่อยไปทำบุญเนาะ ให้พ้นบุญมันช่วยเออแต่ผมก็ตั้งใจตีเห็นไหมถึงไม่ตุกบื้อก็รวยได้ มันเข้าใจก็ลูกเออนี่แต่ไหนเตงก็กูกายแต่มันไม่ก็ได้จริง ว่าไงดีลูกนะถ้าเตอปฏิบัติได้เหมือนแม่บอกรวยยังยัง รวยไม่เคยสู้ได้ครับครับแม่อย่าพูดดังๆแม่เฮ้ยลูกเพื่อเตงอยู่แถวนี้มันนี่ได้ยินอย่างกันแหละ อ๋อมึงอึ้งซ่าเปื่อนไม่ผมไม่อึ้งซ่าใครแม่เออแต่ผมไม่อยากให้ใครดีว่าผมขังได้ เอาแล้วแม่บอกต่างเจตี้ให้ลูกเออครับ บ้านไหนนู่นนุยมีต้นกล้วยน้ำว้าไหมลูกมีแม่เออ มึงเอาหยอดตีกลมๆยังไม่เกลี่ยลูกสักหยอดครับ ตัดออกมาเร็วตัดออกเป็นสามตอนตัดตอนแรกว่าพุทธังคาด ตอนจ้องตัมมังคาดตอนที่สามสังกังคาดครับ เอาตากแดดให้เกรียมได้จริงเลือด พอดัดตากแดดเกรียมเดียวแม่บดไอ้ป๊อบ อ้าน้ำพึ่งรวง ลังเดแม่มันเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแม่ โอ้แล้วก็ไปนับแม่พึ่งอยู่แล้ว แล้วก็มึงพูดว่าตาวันก็มีเตียงให้เป็นมงคลนี้ครับ เอาน้ำพึ่งรวงอันเลยโลกไล่กับหยอดกล้วยเด็ด บดป้องไว้นั้นครับ มึงตำเม็ดตาตาปลายก้อยพอกลื่นปอนกลื่นปอนสักหมื่นเม็ด ครับกินวันเม็ดนะโลก กินเสร็จแล้วตัดยาง กินเสร็จแล้วตัดยาง ไอ้เม็ดยามื่นเม็ดมึงอย่าใกล้ใกล้ทีเดียวลูกรวยแต่ปักแดกหยอดกล้วยเออหัวเลย รวยได้ ดีไอ้เจ๋งไม่ได้ยิน ตั้งมื่นเม็ดลูกต้นลูกปลื้อ แม่กองบน ไม่ได้ไม่แล้วเลยพอแม่โกไว้กุดเข้านี่ก่อน มาแล้วเสีย แต่ถ้าไม่รับตอนนั้น ไหวเขาไม่ปวดท้องไอ้เดียงกูไปนอกถงปุ่งลงใบ องใจจะกรีดให้กูมาตามมึงแล้วนี่ ใช่อะเรามาเพื่อนแกได้ยาอะไรแกว่าก้าวอยู่ในนครไอ้ได้แล้ววะ กนกนคร ให้เป็นผู้ติดตามแกให้เดือนเดือนละหมื่นคน แต่จะขึ้นตามความดีความชอบไปยังไง เนี่ยใช่ อยู่ในเมืองเดือนหมื่นอยู่บ้านเราเดือนสามพันสี่พัน ปักยาตาปรีปักได้หรอห้าวได้ปูปลาไม่กี่กรานไม่อด อยู่ในเมืองเดือนหมื่นจริงกูลูกสิบแปด กินแล่น้ำเจอไฟเจอลมเจอจ้านเจอกี้เจอ นั่นก็จริงนะ ไม่รู้เราไปทำไรกินแล้วมึงแหละปาล์มโลช่องบาท น้ำยางสามสิบว่าบาท แต่ก็เงินอย่างขึ้นด้วย เหมือนโยได้เราโยได้ นี่กูคิดนี่เราเนี่ยกูคิดเพื่อคุยเราไปปลูกกล้วย ปลูกอะไรวะปลูกกล้วย กล้วยไอ้แตงกล้วยได้มึงอีปลูกกล้วยน้ำว้านี่แหละลมใจได้หลายอย่างทำนุ่มได้บ่มได้กล้วยจับได้ กล้วยแต่เออเวลามันตุ้งไว้หน่วยกลางลาด กล้วยพอทุกแล้วมันใจเบรกโยหนาวอ้อมหนาวถิงกันเป็นเก้งเก้ง โอ้ไม่กูจะปลูกกล้วยน้ำว้ากูไม่ใจใกล้ลูก ใกล้ไรใกล้ใบมันนี่ ได้ยินไหมวะ ใกล้ใบเออ แต่มึงอีใกล้ใบกล้วยมึงปลูกกล้วยป่องล่าดู ใบมันนิ่มใบมันยาวกล้วยน้ำว้าใบสั้นแล้วเกรียมตำนุ่มไรได้ โอ้ไม่เลย ใกล้ใบไม่ใช่กูใกล้ใบแบบนั้นใกล้เพื่อ โอ้ใบเดมวนยังไม่เกรียน นี่ยังกลม โอ้ตัดออกมาตึงกูจะตัดตอกไปเป็นสามตอน ได้ยินไหมวะ ตัดเฉยตัดออกเป็นสามตอนแต่ตากแดดให้เกรียมบดให้ป้งลายน้ำพึ่งไงเด็ก ได้น้ำผึ้งไหมวะ ไอ้หนุ่ยเด็ดใจนี่มึงหยุดจักเตียน ไอ้ไปสั่นโรเรื่องเลยเตี๋ยววัดเตี๋ยววาก็มึงการในเตประชุมเตบ้านไปหลอกมานั่งเงี้ยไหม ทุกคนก็รังเกียจมึงนั่นเดี๋ยวก็เสนอไว้เยาวชนได้เล่นบอล แต่มึงการในเตประชุมว่าอันตรายลูกมึงเล่นบอลนอนโรงหมอแล้วไม่จริงเหรอ แกเดือนมันปัดเปลือกันนี่ มันเอาบอลมาคว้านแล้วเจ้ากบก็ตามตัวนั้น มันคนละบอลกันแหละนั่นบอลนั้นมันกัน นี่ก็เล่นบอลกลมๆนี่กลมๆมันอ้วมันแหละ น้ำผึ้งไงเลย น้ำผึ้งไรวะ แต่มึงบัดกลม เกลียมใจ คนเราเนี่ยหนุ่ย มึงกวังเปื่อนมั่งบ้านเมืองนี่ก็ตันจะไม่มึงแหละว่างนี้นะกินข้าวเสร็จก็หนังเล่นเควส ก็หนัง ส่งลายกัน กูว่ากูต้องทุกวันไล่แต่ว่างนี้ไม่แต่งนอกมันก็ลาไล่เลย เตี้ยงตุกจริง ยังบัดใจบัดใจ ยอดแวนบัดใจ ออกจองง่าแรกวันที่สาม เดือนที่แล้วนี่ กล้วยนั้นมันมีวิตามินอยู่อย่างนึงกล้วยน้ำว้าก็เรียกวิตามินซีกูก็ไม่รู้จักแต่กูจำ เงี้ยไม้ลูกหลานเราติเลือดออกตามเมือกตามไรควันกินกล้วยน้ำว้าทุกให้ มันมีวิตามินซีฮะเนี่ย อันนี้ยอดกล้วยแต่กลมๆยังไม่คลีนั่น มันยังไม่ทุกแจ้งแดดวิตามินมันสมบูรณ์ บัดในเกลียมเลยกินลงไปในพุง มันรักษาต่างเดินอาหารโรคกระเพาะไม่เป็นโรคมะเร็งลำไส้ไม่เป็นรัดดวงไม่เป็น แหมมยัด โดนน้ำพึ่งไอ้ไร อันจะไม่ใช่มึงกูโกรธเราเจ๋งแล้วเจ๋งแล้ว แต่ว่ามึงตากระปีกูนี่ อยากโกรธแล้วตา ไป มึง ขอว่ากูติดแต่กูล่ะนั้นกูลืมนี่โบมันขึ้นนะ แบบว่ากูตื้อก้องเงิน แรกๆนะมันไม่แต่โยกับเกย จึงโปให้กูกับกูไม่รับแกไม่ตาย ก้องกันเนอะเออไอ้ร้อย แดกร้อยแปดโอ้ ขอที่จะขอกูอยากขอเลยขอแล้วก็เบาๆนี่ขอให้เป็นมงคลนี่ กอมมา อ้อ แม่ไม่ใจเบาแล้วเลย เออ มึงติดกูออกรอยมึงติดกูอันนี้ก่อนนัดกูลืมเม็ดนี่เออไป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  มันมันรักได้ไรวะลาว ยอดกล้วยนั่นมันรักษาต่างเดินหานอ๋อ ว่าน้ำนี้นะแล้วแต่เลยหลังคนก็หลายเล่าเก้า หลังคนก็ว่าน้ำแต่ใต้เป็นประโยชน์คุณภาพสูงสุดต้องลายน้ำดอกไม้ เราเดินที่ น้ำดอกไม้เออ แล้วดอกอะไรอะจังเดียวน้ำมันต้อง หมากไล่กล้วยได้เป็นตั้ง ผมไม่ใจเอาในดอกไม้เลยฮะเอาไหนอะเอาในรังโน่แม่มันเอาไปไหว้ แต่ก็น้ำดอกไม้เปี้ย ที่ตัวแม่มันเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยนั่นแหละน้ำพึ่งนั่นแหละ มึงอย่าวิ่งอย่าตีตามมึงน้ำพึ่งอันแม่ ไหวแล้วนี่แม่ น้ำพึ่งอันเลยมึงอะไรอะหนุ่ยอะไร อะไรอะไม่ครับ เท่งบอกหรือยัง ที่ผมบอกว่าเชิญทั้งนุ้ยทั้งเท่งเข้าไปทำงานในเมือง เป็นผู้ติดตามผมมันเดือนเดือนละหมื่น ความดีความชอบจะขึ้นตาม ลักษณะของงานไปไหมเท่งบอกแล้วใช่ไหมครับ ไปไหมหนุ่ย ผมไม่ได้ไปครับเอายังห่วงยอดกล้วยนั้นเหรออ้าวโรกันทางบ้านแล้ว